ด้วยความมุ่งมั่น ทำให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหน้า ติดอันดับท็อป 20 ของโลก และพวกเราไม่เคยหยุดก้าวเพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำตลอดเวลา 7 วันต่อสัปดาห์ 24 ชั่วโมงต่อวัน พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ ท่าเรือแหลมฉบัง ทุกก้าวเพื่ออนาคต
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
ที่โรงแรมเดอะพาราดิโซ JK ดีไซน์ อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค ได้จัดเสวนาออนไลน์ในหัวข้อ เทคนิคการตรวจแนะนำตามประกาศสคบใน 4 มิติ และการบรรยายเรื่อง ยุทธศาสตร์การคุ้มครองผู้บริโภค แบบมุ่งผลสัมฤทธิ์ในระดับภูมิภาค โดยวิทยากรผู้เชี่ยวชาญจากสคบ เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจ รวมถึงการปกป้องสิทธิของตนเอง ในการเลือกซื้อสินค้าและใช้บริการได้อย่างเป็นธรรม ไม่ถูกเอารัดเอาเปรียบ จากนั้นสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคพร้อมคณะได้ลงพื้นที่ให้คำแนะนำแก่ผู้ประกอบธุรกิจ ให้มีความรู้ความเข้าใจ และสามารถนำไปปฏิบัติได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย ทั้งนี้เจ้าหน้าที่สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค ได้ให้คำแนะนำและกำชับให้ผู้ประกอบธุรกิจดำเนินการตามระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องอย่างเคร่งครัด และแก้ไขหรือปรับปรุงด้านโฆษณา ด้านฉลาก และด้านสัญญา ตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่ โดยในการตรวจสอบผู้ประกอบธุรกิจได้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี หากผู้บริโภคถูกเอารัดเอาเปรียบหรือไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการซื้อสินค้าหรือใช้บริการ สามารถร้องเรียนผ่านช่องทางต่างๆ แอปพลิเคชัน OCPB Connect พูดคุยกับแชทบอทที่ปกป้องได้ตลอด 24 ชั่วโมง หรือสายด่วน 1166 และที่สำนักงานคณะอนุกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคประจำจังหวัดทุกจังหวัด นายนพดล พลซื่อ นายอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานในการประชุมหัวหน้าส่วนราชการ และประชุมคณะกรรมการบริหารงานอำเภอแบบบูรณาการ ครั้งที่ 9 ปี 2568 ประจำเดือนกันยายน เพื่อมอบนโยบายในการปฏิบัติงาน และชี้แจงข้อราชการสำคัญ โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ผู้บริหารสถานศึกษา ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และกำนันทุกตำบลเข้าร่วมการประชุม ณ หอประชุมอาคารอเนกประสงค์เทศบาลเมืองหนองบัว อำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์ โดยมีนายสมชายมนกิจสิริสุทธิ นายกเทศมนตรีเมืองหนองบัวให้การต้อนรับ ที่ห้องประชุมสุทัศน์แอนนาตั้งเทวาประสิทธิ์ชั้น 5 อาคารอนุสรณ์100 ปี โรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชาจังหวัดชลบุรี สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชลบุรี ศูนย์ความปลอดภัยในการทำงานเขต 2 ชลบุรี สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดชลบุรี สถาบันส่งเสริมความปลอดภัยอาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงานองค์การมหาชน และโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชา ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เพื่อป้องกันและลดอัตราการประสบอันตราย เนื่องจากการทำงาน โดยมีนายแพทย์สมยศโลจินดาพงศ์รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชา เป็นประธานกล่าวเปิดงาน ด้วยการลงนามครั้งนี้ถือเป็นก้าวสำคัญที่สะท้อนถึงความร่วมมือระหว่างภาครัฐ และองค์กรที่เกี่ยวข้อง โดยวัตถุประสงค์ความร่วมมือเพื่อให้สถานประกอบการดำเนินการรณรงค์ลดสถิติการประสบอันตรายจากการทำงานของพนักงานในสถานประกอบการให้เป็นศูนย์ โดยการมีส่วนร่วมของทุกคนในองค์กร เพื่อสนับสนุนให้มีการดำเนินกิจกรรม เพื่อรณรงค์สร้างความปลอดภัยในการทำงาน ให้เกิดขึ้นในสถานประกอบการอย่างยั่งยืน และเพื่อให้สถานประกอบการมีวัฒนธรรมด้านความปลอดภัยที่เป็นรูปธรรม จากนั้นได้มีการอบรมและเสวนาโครงการความร่วมมือในการส่งเสริมความปลอดภัยในสถานประกอบการ เพื่อลดการบาดเจ็บที่มือและนิ้วมือ เนื่องจากการทำงาน และการอบรมเสวนาโครงการในวันนี้มีเป้าหมายสำคัญ ในการเป็นเวทีสำหรับการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ ประสบการณ์และแนวคิดอันทันสมัย ซึ่งจะนำไปสู่การยกระดับการดูแลคุณภาพชีวิตของแรงงานในสถานประกอบการ เสริมสร้างความรู้และลดพฤติกรรมเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุจากการทำงานในสถานประกอบการ โดยมุ่งเน้นความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการบาดเจ็บจากการทำงาน และนำแนวทางการป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ และการจัดการหลังเกิดอุบัติเหตุ โดยเฉพาะการบาดเจ็บที่เกี่ยวข้องกับนิ้วมือและมือ รวมทั้งส่งเสริมความร่วมมือ และการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ระหว่างองค์กร และจุดประกายแนวคิดใหม่ในองค์กร โดยวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิให้ความรู้ในครั้งนี้ ที่สวนนงนุชพัทยาจังหวัดชลบุรี นายกำพลตันสัจจาประธานสวนนงนุชพัทยา และพันตำรวจโทประวุฒิวงศ์ศรีนิน อธิบดีกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน ให้เกียรติร่วมพิธีพร้อมด้วยคณะผู้บริหาร นิมนต์พระครูเกษมกิติโสพลเจ้าคณะตำบลภูตาหลวง วัดสามัคคีบรรพตมาประกอบพิธีรับขวัญลูกช้าง ตามประเพณีที่จัดขึ้นทุกครั้งที่มีช้างตกลูก เพื่อเป็นการต้อนรับสมาชิกใหม่เข้าสู่ปางช้างสวนนงนุชพัทยาอย่างเป็นสิริมงคล บรรยากาศเป็นไปด้วยความคึกคักและน่าประทับใจ มีขบวนนางรำและขบวนโขลงช้างกว่า 30 เชือก มาร่วมต้อนรับ พร้อมพวงมาลัยคล้องคอและสายสิญจน์สร้างความเป็นสิริมงคล นอกจากนี้ยังได้มีการเจิมหน้าผากแม่ช้างและลูกช้างตามความเชื่อโบราณเพื่อความร่มเย็นเป็นสุข ลูกช้างเพศผู้ตัวน้อยเกิดเมื่อวันที่ 21 สิงหาคม 2568 จากแม่ช้างพังศรีนวลอายุ 23 ปี และพ่อช้างพลายนิ้งหน่องอายุ 30 ปี โดยนายกำพลตันสัจจาได้ตั้งชื่อว่าพลายศรีวิชัย เป็นลูกช้างลำดับที่ 5 ของปี 2568 ที่ถือกำเนิดขึ้นณสวนนงนุชพัทยา การตกลูกครั้งนี้มีความสำคัญเป็นพิเศษเนื่องจากในอดีต พังศรีนวลเคยคลอดลูกช้าง แล้วเผลอใช้เท้าเหยียบจนเสียชีวิต ซึ่งครั้งนี้ทางผู้บริหารสวนนงนุชพัทยาได้กำชับทีมงานให้เตรียมการอย่างรอบคอบ ใช้เชือกผูกประคองเพื่อป้องกันอันตรายระหว่างการคลอด ทำให้แม่ช้างและลูกช้างปลอดภัย มีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ ทั้งนี้ปางช้างสวนนงนุชพัทยาได้รับหนังสือรับรองมาตรฐานการปฏิบัติที่ดีสำหรับปางช้าง จากกรมปศุสัตว์และสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติ เป็นแห่งแรกของประเทศไทย ยืนยันถึงความใส่ใจในการดูแลช้างทุกเชือกอย่างมีมาตรฐานและยั่งยืน
ด้วยความมุ่งมั่นทำให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหน้า ติดอันดับท็อป 20 ของโลก และพวกเราไม่เคยหยุดก้าวเพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำตลอดเวลา 7 วันต่อสัปดาห์ 24 ชั่วโมงต่อวัน พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ ท่าเรือแหลมฉบัง ทุกก้าวเพื่ออนาคต
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
ที่ห้องประชุมศรีราชาแกรนด์บอลรูมโรงแรมโอ๊ควูดโฮเทลแอนด์เรสซิเดนซ์ศรีราชา อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี ท่าเรือแหลมฉบัง การท่าเรือแห่งประเทศไทย จัดประชุมรับฟังความคิดเห็น โครงการศึกษาและวิเคราะห์โครงการตามข้อกำหนดในพระราชบัญญัติการร่วมลงทุนระหว่างรัฐและเอกชน พ.ศ.
2562 ท่าเทียบเรือ A2 โครงการร่วมทุนใหม่ครั้งที่ 2 โดยมีนางสิริมากีรัตยาคม รองผู้อำนวยการท่าเรือแหลมฉบังเป็นประธานเปิดการประชุม มีคณะผู้บริหารท่าเรือแหลมฉบัง พร้อมพนักงานผู้ประกอบการเอกชนที่ร่วมลงทุน และผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเข้าร่วม ทั้งนี้สัญญาเช่าโครงการท่าเทียบเรือ A2 ที่เปิดให้เอกชนร่วมลงทุน บริหารและประกอบการ จะสิ้นสุดลงในวันที่ 30 กันยายน 2559 จึงจำเป็นต้องศึกษาแนวทาง และวางแผนพัฒนาท่าเรือให้รอบคอบ เพื่อรองรับสถานการณ์การแข่งขันธุรกิจท่าเรือ และการขนส่งทางทะเล ที่ทวีความเข้มข้นขึ้น จากความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี และเรือสินค้าที่มีขนาดใหญ่ขึ้น โดยนางสิริมากล่าวว่าการรับฟังความคิดเห็นครั้งนี้ จะนำข้อเสนอแนะจากทุกฝ่ายไปปรับปรุง และใช้ประกอบการศึกษา โดยเฉพาะการเชิญภาคประชาชนรอบท่าเรือเข้ามามีส่วนร่วม เพื่อให้เข้าใจโครงการและประเมินผลกระทบ รวมถึงแนวทางการอยู่ร่วมกันอย่างยั่งยืน ด้านนางพัชรินทร์ยอดมาลัย ผู้จัดการฝ่ายกิจการสัมพันธ์และบริหารบริษัทท่าเทียบเรือ B1 และ A0 ระบุว่าผู้ประกอบการมีความสนใจลงทุนในโครงการ แต่ยังรอรายละเอียดชัดเจนเกี่ยวกับตัวเลขสัมปทาน ระยะเวลาสัญญา และมาตรการสนับสนุนเพิ่มเติม เพื่อประเมินความคุ้มค่าของการลงทุน ทั้งนี้ผู้ประกอบการเสนอว่าท่าเทียบเรือ A2 ซึ่งเป็นพื้นที่เดิมเฟส 1 ของท่าเรือแหลมฉบัง ไม่ควรกำหนดค่าสัมปทานที่สูงขึ้น แต่ควรเน้นการเพิ่มประสิทธิภาพการใช้พื้นที่ และการสนับสนุนให้นักลงทุน สามารถลงทุนได้อย่างยั่งยืน เช่น การขยายอายุสัมปทานเกิน 30 ปี ตามพรบ EEC เพื่อเอื้อต่อการนำเทคโนโลยีและอุปกรณ์สมัยใหม่ที่มีราคาสูงมาติดตั้งเพิ่มเติม
3 หน่วยงาน
ค่ะในวันนี้นะคะทางท่าเรือแหลมฉบังได้จัด
นะครับหน่วยงานแรกก็คือบริษัท IEC
รับฟังความคิดเห็น
นะครับหน่วยงานที่ 2ก็คือบริษัท
โครงการศึกษาและวิเคราะห์
15 นะครับ ที่ปรึกษาทำเรื่องของการประเมินสินทรัพย์
โครงการตามข้อกำหนดในพระราชบัญญัติการร่วมลงทุน
แล้วก็หน่วยงานที่ 3 ครับก็คือจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยโดยผมเรียนอาจารย์จุฬาครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งใน3หน่วยงานที่เข้ามาร่วมทำงานตรงนี้นะครับ
ระหว่างรัฐและเอกชนพ.ศ. 2562 เป็นโครงการของท่าเทียบเรือ A2 ซึ่งเป็นโครงการร่วมลงทุนใหม่นะคะ
โดยการศึกษาครับจะต้องมีการเปรียบเทียบต้นทุนและความคุ้มค่า
ค่ะในวันนี้ทาง
เพื่อให้เป็นไปตามกฎหมายที่กำหนด
ท่าเรือเนี่ยได้เชิญผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย
นะครับ ซึ่งการทำลักษณะโครงการแบบนี้ครับ ก็จะเห็นได้ว่ามีการทำเป็นซีรีส์ตลอดมานะครับโดยเฉพาะท่าเรือ
ผู้ประกอบการท่าเทียบเรือ ที่จะเข้ามาร่วมรับฟังความคิดเห็นโครงการนี้เป็นครั้งที่ 2 เนื่องจากว่าในสัญญาของท่าเทียบเรือ A2 อะค่ะจะหมดสัญญาในวันที่ 30 กันยายน 2569เราจะดำเนินการใน
ที่อยู่ภายใต้แผนจอดเรือแห่งที่ 1 นะครับ ซึ่งสัญญาก็จะทยอยหมดอายุหมดอายุไป นะครับ คราวนี้วัตถุประสงค์ของโครงการครับ เพื่อศึกษาทบทวนความเหมาะสมทางด้านวิศวะเศรษฐกิจการเงินและสิ่งแวดล้อมนะครับ
การร่วมลงทุนใหม่เพราะฉะนั้นในการรับฟังความคิดเห็นก็จะเป็น
หลักในฐานที่เข้าใจนะครับว่าท่าเรือที่เรากำลังคุยนะครับคือท่าเรือ
ส่วนหนึ่งที่จะทำให้เราเนี่ย นำไปปรับปรุงและพัฒนาในการที่จะพิจารณาโครงการนะคะเพื่อให้รอบคอบมากขึ้นเพื่อให้ทุกคนได้มี
A2 เนี่ยนะครับ ได้สร้างขึ้นมาก่อนตั้งนานแล้วนะครับเพราะฉะนั้นจะไม่ได้เป็นโครงการก่อสร้างใหม่ไม่เหมือนกับท่าเรือเฟสที่3 นะครับ
ส่วนในการที่จะเข้ามาเสนอความเห็นและ
อันนี้คือเป็นการต่ออายุ นะครับแต่ยังไงก็ตามครับเราจะต้องมีการศึกษามิติด้านวิศวกรรมเช่นเครื่องไม้เครื่องมือยังใช้ได้ไหม
เราทางในทางท่าเรือแหลมฉบังเนี่ย เราก็จะได้นำไป ปรับปรุงกับในส่วนของ
นะครับเศรษฐกิจตอนนี้นะครับในอนาคตต่อไป
ทางที่ปรึกษาที่ได้ศึกษาวิเคราะห์ ครั้งแรกเราได้เชิญทางผู้ประกอบการท่าเทียบเรือ
ยังคงเป็นสินค้าคอนเทนเนอร์ไหม หรืออาจจะเป็นสินค้าทั่วไปหรืออาจจะเป็นรถยนต์นะครับ
หน่วยงานภาคเอกชนที่สนใจในโครงการร่วมลงทุน
ดูเรื่องการเมืองและก็สิ่งแวดล้อมนะครับซึ่งวันนี้นอกจากทางด้านผู้ประกอบการแล้วแล้วก็มีผู้แทนผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับจากชุมชนขึ้นมา
เข้ามารับฟังความคิดเห็นในวันนี้เราเชิญในส่วนของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียซึ่งจะเป็นภาคประชาชนซะส่วนใหญ่นะคะที่จะมารับฟัง
ซึ่งถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่เราต้องรับฟังความคิดเห็นเหมือนกัน
ในส่วนของภาคประชาชนเนี่ยบริบทอาจจะแตกต่างกันในส่วนของผู้ประกอบการเพราะฉะนั้น
นะครับ ถัดมาครับหลังจากที่เราศึกษาทบทวนความเหมาะสมแล้วก็มีการศึกษารูปแบบการร่วมลงทุน
ในส่วนนี้เนี่ยเขาจะต้องรับรู้ว่าการท่าเรือจะดำเนินการโครงการใดๆก็แล้วแต่จะมีผลกระทบใดบ้าง
นะครับรูปแบบการร่วมลงทุนครับ อาจจะเป็นการร่วมลงทุนที่การท่าเรือนั้นให้ที่นะครับเสร็จแล้วเอกชนก็หิ้วเครื่องมือเครื่องไม้และระบบเข้ามาบริหารนะครับ
จะมีความเป็นไปได้อย่างไรที่จะพัฒนาท่าเรือร่วมกับการที่จะ อยู่ร่วมกับทางภาคประชาชนในพื้นที่รอบท่าเรือแหลมฉบังค่ะ
ตามกำลังแบบเปิดให้เอกชนเข้ามานะครับแล้วก็ภายใต้กรอบระยะเวลาที่กำหนด
หลังจากนี้เราก็จะมีการนำข้อมู ลที่ได้รับฟังความคิดเห็นทั้งสองครั้งหรือรวมถึง
จัดทำการศึกษานะครับแล้วก็มีการทบทวน
ฟังความคิดเห็นในส่วนของผู้ที่สนใจจะร่วมลงทุนเนี่ย
แล้วก็รับฟังความคิดเห็น นะครับอันนี้ก็จะเป็นกรอบครับที่เราใช้ในการดำเนินงานทั้งหมด
นำไปปรับดูว่าเราจะต้องดำเนินการ บริหารจัดการ
เราแบ่งงานทั้งสิ้นออกมาเป็นด้วยกัน
กับโครงการนี้อย่างไรบ้างค่ะ
4ส่วนนะครับ
ค่ะก็
ถัดมาครับเรามีเรื่องของกฎระเบียบของประเทศไทยนะครับที่ยังไม่เอื้อต่อการพัฒนาการขนส่งต่อเนื่องในรูปแบบ
ภัคชรินทร์ยอดมาลัยนะคะเป็นผู้จัดการฝ่ายกิจการสัมพันธ์และบริหารนะคะของ ท่าเทียบเรือ B1A0 นะคะ
นะครับ ยกตัวอย่างเช่น SRTO นะครับที่บอกว่าจะมี throughput วิ่งเข้ามาเยอะปรากฏว่ารถจักรและล้อเลื่อนมาไม่พอนะครับแถมอุโมงค์ที่ใช้ในการตรวจสอบนั้นเราก็ไม่สามารถรับรถไฟได้มากเกินกว่า 36ขบวน
ซึ่งบริษัท LCB1 LCMP เนี่ยก็มีผู้ประกอบการท่าเทียบเรือ คอนเทนเนอร์ระดับโลกเนี่ยอยู่ 2 เจ้านะคะแล้วก็มีเป็น ไทย Investor อีก1 เจ้าคือรวมแล้วเนี่ยก็คือทั้งหมดเนี่ย3 เจ้านะคะ
นะครับต่อวันเพราะฉะนั้นก็
แล้วผู้ถือหุ้นเราเนี่ย
อาจจะทำให้เรื่องของการขนส่งต่อเนื่องในรูปแบบทางรถไฟนั้นอาจจะน้อย
ทุกท่านนะคะก็คือสนใจในการที่จะลงทุนนะคะที่ท่าเรือแหลมฉบัง
ส่วนขนส่งต่อเนื่องในรูปแบบทางรถไม่ต้องห่วงครับพวกเรามาเต็มที่อยู่แล้วนะครับนะ
ค่ะ แน่นอนค่ะว่า วัตถุประสงค์หลักของเราก็คือเราจะต้องดูก่อนนะคะว่า
ถัดมาครับกฎระเบียบเรื่องการถ่ายลำและก็การผ่านแดน
ข้อมูลที่ออกมาเนี่ยมันคุ้มค่าการลงทุนไหมนะคะ
ซึ่งถือว่าเป็นแต้มอันหนึ่งนะครับของการท่าเรือประเทศไทยที่ต้องการจะมาเป็นการเพิ่มสัดส่วนเรื่องของการ shipment มากขึ้น
แล้วก็ หลังจากที่เราคำนวณแล้วเนี่ยว่ามันคุ้มทุนเนี่ยแน่นอนค่ะว่าผู้สนใจที่จะลงทุนเนี่ยก็น่าจะมีหลายรายพอสมควรค่ะ
นะครับ แต่ว่าปรากฏว่าโครงสร้างพื้นฐานนั้นอาจจะไม่ส่งต่อ เครื่องมืออาจจะไม่ได้ตอบเพราะเรามีกฎระเบียบอยู่ไม่น้อยกว่า 17 ฉบับนะครับที่ไม่
แล้วเท่าที่ฟังนั้นเรามีความสนใจมากน้อยแค่ไหน
สำหรับโครงการท่าเทียบเรือ A2 ทางที่ปรึกษาก็ทำข้อมูลมาค่อนข้างดีนะคะแล้วก็
เอื้อต่อการถ่ายลำและไม่เอื้อต่อการผ่านแดน นะครับ ถ่ายลำจะง่ายกว่าแต่ผ่านแดนนั้นซุปเปอร์ยาก
ทางเราเองเนี่ย
นะครับ
ตอนนี้ยังไม่เห็นตัวเลขนะคะ
โดยเฉพาะประเทศไทยครับเป็นประเทศเดียวในโลกนะครับ
ก็ทันทีที่ทาง
ที่เรามีกฎหมายในการยึดสินค้าตกค้างบนแผ่นดินภายในเวลา 30 วัน
ผู้ถือหุ้นเนี่ยทราบตัวเลขนะคะว่าค่าสัมปทานจะเป็นเท่าไหร่อายุสัมปทานจะเป็นเท่าไหร่
นะครับประเทศอื่น ยึดไม่ได้ยึดนะครับสมมติสินค้าตกค้างเนี่ยนะครับ
แล้วก็มี การสนับสนุนอย่างไรบ้างนะคะเราก็คงจะนำไปพิจารณาแล้วก็เข้าที่ประชุมผู้ถือหุ้นค่ะ
เขาให้ถึง 90วัน นะครับเวลาผ่านแดนนะครับ แล้วก็ไม่ยึดเป็นของแผ่นดินนะครับหลังจาก90 วันนะครับเจ้าของเรือเจ้าของท่าก็ต้องโทรศัพท์ตามหานะครับลูกค้า
จะมีข้อเสนอแนะ ในการรับฟัง ยังไงบ้างไหมครับผม
อยากจะให้คือด้วยความที่โครงการท่าเทียบเรือ A2 เนี่ยเขาอยู่ในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่
ว่าจะมารับไหมตามหาเท่าที่ทำได้นะครับแต่บ้านเราเขียนกฎหมายครับว่าสินค้าตกค้าง จะต้องยึดเป็นของแผ่นดินภายใน 30 วัน
เดิมโครงการเดิมนะคะก็คือเบซิน1ของท่าเรือแหลมฉบัง
นะครับลักษณะกฎหมายเหล่านี้นะครับก็ไม่ค่อยเอื้อต่อการถ่ายลำแล้วก็ผ่านแดน
ดังนั้นเนี่ย มันอาจจะไม่สามารถที่จะเก็บค่าสัมปทานในระดับสูงได้แต่ควรจะพิจารณาในแง่ของผลกระทบนะคะ
นะครับซึ่งเป็นเพียงประเทศเดียวในโลกครับที่ระยะเวลาของการ ออกสินค้าเมื่อวานสั้นที่สุด
ว่าเราจะทำยังไงให้พื้นที่ตรงนี้มีประสิทธิภาพสูงสุดนะคะจะ
นะครับ นอกเหนือจากนั้นครับก็มีเรื่องการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศต่างๆนะครับ
support ยังไงให้นักลงทุนเนี่ยสามารถลงทุนได้อย่างยั่งยืน
คราวนี้เขียนกรอบเขตครับก็จะฉายภาพรวมแล้วก็จะดูว่าสินค้าอะไรบ้างที่เป็นดาวรุ่งและก็ดาวร่วง
เพราะตามปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็น PPP เนี่ยสัญญาของโครงการก็จะอยู่ที่ประมาณ30 ปีและถ้าเป็นไปได้จริงๆเนี่ยเราเองอยากจะให้ทางการท่าเรือพิจารณานะคะ
นะครับ ภาพนี้ครับเนื่องจากว่าการขนส่งนะครับเป็น derive demand การค้าโตเราก็เจริญด้วยการค้าตกเราก็เดี้ยงด้วยนะครับ
นำตัวโครงการที่
ในภาพรวมของการส่งออกครับเราแบ่งตลาดออกมา ไปด้วยกัน 3 กลุ่ม
Basin 1 เนี่ยก็คือเข้าไปสู่
กลุ่มแรกเรียกว่ากลุ่มสุดยอดนะครับ
พรบ EEC ด้วย
First Tier หรือกลุ่มแชมเปี้ยน
นะคะเพื่อที่จะให้มันปลดล็อกนะคะในบางส่วนอย่างเช่นอาจจะเป็นระยะเวลาของสัญญาอาจจะแบบนานขึ้นมากกว่า 30 ปีเพื่อที่ผู้ลงทุนเนี่ยเขาจะได้ลงทุนในเครื่องมืออุปกรณ์สมัยใหม่เพราะว่าตอนนี้
กลุ่มเหล่านี้ก็ไฮไลท์ด้วยสี เขียวนะครับ ได้แก่ประเทศจีนกับประเทศอเมริกา นะครับนะ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าจีนกับอเมริกาพวกเราเชียร์ใครนะครับนะแต่ในแง่ดุลการค้าเนี่ยนะครับไทยได้ดุลกับอเมริกาค่อนข้างเยอะ
ราคาเครื่องมืออุปกรณ์เนี่ยมันค่อนข้างสูง แล้วก็ผู้ใช้บริการท่าเทียบเรือแหลมฉบังเนี่ยก็คือมีเยอะ
ส่วนประเทศไทยกับจีนนั้น ผมไม่แน่ใจว่าใครได้
ค่ะ
ด้วยความมุ่งมั่น ทำให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหน้า ติดอันดับท็อป 20 ของโลก และพวกเราไม่เคยหยุดก้าวเพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำตลอดเวลา 7 วันต่อสัปดาห์ 24 ชั่วโมงต่อวัน พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ ท่าเรือแหลมฉบัง ทุกก้าวเพื่ออนาคต
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
จากแนวคิดในการก่อสร้างท่าเรือน้ำลึกแห่งใหม่ที่ชายฝั่งภาคตะวันออกของประเทศ คือก้าวแรกสู่การก่อสร้างท่าเรือแหลมฉบัง เพื่อรองรับการขยายตัวทางการค้าทางทะเลของประเทศไทย ท่าเรือแหลมฉบังเป็นท่าเรือน้ำลึกหลักในการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศ ตั้งอยู่ที่จังหวัดชลบุรี อาณาบริเวณพื้นที่กว่า 10,000 ไร่ ส่วนงานด้านปฏิบัติการ ภาคเอกชนเป็นผู้บริหารและประกอบการ ภายใต้การกำกับดูแลของการท่าเรือแห่งประเทศไทย ปัจจุบันมีท่าเทียบเรือเปิดให้บริการแล้ว ซึ่งอยู่ในโครงการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังขั้นที่ 1 และขั้นที่ 2 คือท่าเทียบเรือชุด A ชุด B ชุด C และท่าเทียบเรือชุด D รวมเป็น 18 ท่า มีเรือสินค้าและเรือโดยสารระหว่างประเทศ ผ่านปีละไม่น้อยกว่า 12,000 เที่ยว มีอัตราการขนถ่ายตู้สินค้ามากที่สุดติดอันดับท็อป 20 ของโลก ปัจจุบันท่าเรือแหลมฉบังมีขีดความสามารถรองรับตู้สินค้าได้ไม่น้อยกว่า 11 ล้าน TEU ต่อปี โดยท่าเรือแหลมฉบังได้พัฒนาเทคโนโลยีการขนถ่ายตู้สินค้าเข้าสู่ระบบ automation ที่มีระบบการควบคุมในระยะไกลจากห้องควบคุมในตัวอาคาร อันเป็นระบบที่มีความปลอดภัยและทันสมัยสูงสุดในปัจจุบัน นอกจากนี้ท่าเรือแหลมฉบังยังมีขีดความสามารถในการขนถ่ายสินค้ารถยนต์ถึง 2 ล้านคันต่อปี โดยปัจจุบันท่าเรือแหลมฉบังมีปริมาณการขนถ่ายสินค้ารถยนต์สูงสุด 1 ใน 5 ของโลก ท่าเรือแหลมฉบังได้พัฒนา ปรับปรุงช่องทางประตูตรวจสอบสินค้าให้มากขึ้น จากเดิม 12 ช่องจราจร เป็น 30 ช่องจราจร ส่งผลให้การจราจรเกิดความคล่องตัวมากยิ่งขึ้น และร่วมมือกับกรมศุลกากรทำการยกระดับการให้บริการที่ช่องทางประตูตรวจสอบสินค้าส่งออก ด้วยระบบ e-matching ที่ช่วยลดขั้นตอนทางด้านเอกสาร เพื่อความสะดวกรวดเร็วในการใช้บริการ จากก้าวแรกในปี 2534 จนถึงวันนี้ ด้วยความมุ่งมั่นที่ทำให้เราก้าวขึ้นมา เป็นท่าเรือที่มีอัตราการเติบโตของการให้บริการขนถ่ายสินค้าสูงสุดแห่งหนึ่งของโลก และเราจะยังคงก้าวต่อไปเพื่อยกระดับของการให้บริการและเพิ่มขีดความสามารถของประเทศ อันจะทำให้ต้นทุนของการขนส่งสินค้า และต้นทุนด้านโลจิสติกส์ของประเทศต่ำลง รวมถึงการเพิ่มประสิทธิภาพด้วยระบบเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาใช้ในการบริหาร การบริการจัดการตู้สินค้า เพื่อยกระดับมาตรฐานของการให้บริการของท่าเรือแหลมฉบัง เป็น World Class Port โดยท่าเรือแหลมฉบัง มีความพร้อมในด้านโครงสร้างพื้นฐาน และสิ่งอำนวยความสะดวกที่ทันสมัย สามารถรับเรือสินค้าขนาดระดับ Super Post Panamax รวมถึงโครงข่ายการคมนาคมขนส่งทางถนน ทางราง และทางน้ำที่เชื่อมโยงกับภูมิภาคต่างๆ ภายในประเทศ และประเทศเพื่อนบ้าน ท่าเรือแหลมฉบังยังมีพื้นที่ส่วนขยาย ในการพัฒนาธุรกิจเกี่ยวเนื่องอื่นๆ เช่น สถานีจอดรถบรรทุก คลังสินค้า ลานตู้สินค้า พร้อมได้จัดตั้งโครงการอนุรักษ์ป่าชายเลนและชายฝั่งทะเลแหลมฉบัง เพื่อคืนความสมดุลให้กับสิ่งแวดล้อม ช่วยลดภาวะโลกร้อน ตลอดจนปลูกจิตสำนึกแก่เยาวชน และประชาชน ให้ตระหนักถึงความสำคัญในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ท่าเรือแหลมฉบังยังได้มอบทุนสนับสนุนการศึกษาให้แก่เยาวชนโดยรอบพื้นที่ท่าเรืออย่างต่อเนื่องมาตลอด การท่าเรือแห่งประเทศไทยมีภารกิจสำคัญในการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังขั้นที่ 3 เพื่อรองรับการขยายตัวทางเศรษฐกิจของประเทศ เชื่อมโยงโครงการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก เพื่อยกระดับศักยภาพการแข่งขันของประเทศ และเป็นฟันเฟืองสำคัญสู่การเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจของเอเชีย ท่าเรือแหลมฉบังขั้นที่ 3 มีขีดความสามารถในการรองรับตู้สินค้า 7 ล้าน TEU ต่อปี ขีดความสามารถในการขนส่งตู้สินค้าทางราง 4 ล้าน TEU ต่อปี อันจะทำให้ขีดความสามารถของท่าเรือแหลมฉบังโดยรวมสูงสุดถึง 18 ล้าน TEU ต่อปี ทำให้ประเทศไทยกลายเป็นศูนย์กลางการขนส่งทางทะเล และโลจิสติกส์ที่สำคัญของภูมิภาคได้อย่างเต็มศักยภาพ ภายใต้หลักบริหารงาน Smart Pad ที่ให้ความสำคัญกับ Standard Mastery Agility Responsibility และ Teamwork ตลอดเวลา 7 วันต่อสัปดาห์ 24 ชั่วโมงต่อวัน พวกเราไม่เคยหยุดก้าวเพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำระดับโลก พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ เพื่อการเติบโตอย่างยั่งยืนในอนาคต ด้วยความมุ่งมั่นทำให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหน้า ติดอันดับท็อป 20 ของโลก และพวกเราไม่เคยหยุดก้าวเพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำตลอดเวลา 7 วันต่อสัปดาห์ 24 ชั่วโมงต่อวัน พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ ท่าเรือแหลมฉบัง ทุกก้าวเพื่ออนาคต
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
กว่า 60 ปีที่ผ่านมา กลุ่มไทยออยล์ได้ดำเนินภารกิจด้านพลังงาน เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมไทยให้เติบโตอย่างมั่นคง อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี คือบ้านของกลุ่มไทยออยล์ที่มีพื้นที่เปี่ยมไปด้วยธรรมชาติที่สวยงาม ทั้งทะเล ป่าเขา และวิถีชีวิตที่ใกล้ชิดกับธรรมชาติ เรามุ่งมั่นที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการรักษาความสวยงามของธรรมชาติเหล่านี้ไว้ ให้คงอยู่คู่ชาวศรีราชา และคนรุ่นหลังต่อไป ด้วยความตระหนักถึงปัญหาด้านสิ่งแวดล้อม ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชน กลุ่มไทยออยล์จึงได้ริเริ่มและร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ จัดกิจกรรมและโครงการด้านสิ่งแวดล้อมมาอย่างต่อเนื่อง ในช่วงต้นปี 2567 กลุ่มไทยออยล์ได้จัดกิจกรรมวิ่งเพื่อสิ่งแวดล้อม ไทยออยล์ Run for the Green Future 2024 เพื่อกระตุ้นให้ประชาชนตระหนักถึงความสำคัญของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมผ่านกิจกรรมวิ่ง โดยให้ความสำคัญกับการลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมในทุกมิติการจัดงาน ตั้งแต่การเลือกใช้วัสดุรีไซเคิลในการผลิตเสื้อวิ่ง ถ้วยรางวัล และเหรียญที่ระลึก ไปจนถึงการใช้ภาชนะใส่อาหารที่ย่อยสลายได้ และมีการจัดการคัดแยกขยะอย่างเป็นระบบ เพื่อนำกลับเข้าสู่กระบวนการรีไซเคิลอย่างเหมาะสม การจัดงานวิ่งในครั้งนี้ไม่เพียงเพื่อสุขภาพของผู้เข้าร่วมเท่านั้น แต่ยังสร้างจิตสำนึกและส่งเสริมพฤติกรรมการรักษาสิ่งแวดล้อมในวงกว้าง โดยรายได้จากการจัดกิจกรรม ได้นำไปต่อยอดโครงการ Waste to Value เปลี่ยนขยะให้มีคุณค่า มอบเป็นอุปกรณ์สำหรับคัดแยกขยะให้กับหน่วยงานภาครัฐ และโรงเรียนในพื้นที่รอบกลุ่มไทยออยล์ โครงการ Waste to Value มุ่งหวังให้เยาวชนได้เรียนรู้ผ่านการลงมือปฏิบัติจริง ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของนักเรียนในการคัดแยกขยะ และรีไซเคิลขยะ โดยเฉพาะขวดน้ำพลาสติก ที่สามารถนำมาแลกเป็นอุปกรณ์การเรียน อุปกรณ์กีฬา หรืออุปกรณ์น้ำยาทำความสะอาดภายในโรงเรียน ซึ่งนอกจากจะช่วยลดค่าใช้จ่ายให้แก่ผู้ปกครองและโรงเรียนแล้ว ยังเป็นการปลูกฝังพฤติกรรมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และช่วยลดปริมาณขยะพลาสติกภายในโรงเรียนได้อย่างเป็นรูปธรรม ในปี 2567 ที่ผ่านมา เราได้มีการจัดพิธีเปิดโครงการ และส่งมอบอุปกรณ์คัดแยกขยะให้แก่อำเภอศรีราชา และโรงเรียนที่ให้ความสนใจเข้าร่วมโครงการจำนวน 8 แห่ง ได้แก่โรงเรียนวัดมโนรม โรงเรียนวัดแหลมฉบัง โรงเรียนเทศบาลแหลมฉบัง 1 โรงเรียนเทศบาลแหลมฉบัง 3 โรงเรียนวัดใหม่เนินพยอม โรงเรียนทุ่งสุขาพิทยากรุงไทยอนุเคราะห์ โรงเรียนบ้านชากยายจีน และโรงเรียนวัดบ้านนาฟินวิทยาคม ซึ่งได้รับความร่วมมือและการสนับสนุนเป็นอย่างดีจากทุกภาคส่วน โครงการ Waste to Value ได้เริ่มดำเนินการตั้งแต่เดือนมิถุนายน 2567 จนถึงมิถุนายน 2568 ระยะเวลาโครงการ 1 ปี โดยโรงเรียนทั้ง 8 โรงเรียนรวมถึงอำเภอศรีราชา ได้นำขวดน้ำพลาสติกมาแลกเป็นอุปกรณ์การเรียน ชุดอุปกรณ์กีฬา หรือชุดอุปกรณ์ทำความสะอาด จากการดำเนินโครงการ Waste to Value สามารถช่วยลดปริมาณขยะขวดน้ำพลาสติกภายในโรงเรียน และอำเภอศรีราชา ไปจำนวนรวมทั้งสิ้น 63,703 ขวด หากเปรียบเทียบเป็นการช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ก็สามารถช่วยลดได้ถึง 7,644 กิโลกรัมคาร์บอนไดออกไซด์ หรือเทียบเท่ากับการปลูกต้นไม้ประมาณ 849 ต้น กลุ่มไทยออยล์ขอขอบคุณโรงเรียนทั้ง 8 แห่ง อำเภอศรีราชา และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน ที่ได้ร่วมเป็นพลังสำคัญในการปลูกฝังเยาวชนรุ่นใหม่ ให้เติบโตขึ้นพร้อมจิตสำนึกในการรักษาสิ่งแวดล้อม เพราะเราเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงเพื่อสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน เริ่มต้นได้จากเราทุกคน ขอขอบคุณพลังเยาวชนรุ่นใหม่ ใส่ใจสิ่งแวดล้อม เพื่ออนาคตที่ยั่งยืนต่อไป